นี่ พาช่องมนตราพาเพลินนะครับ พาพี่น้องเฮามาชม การทำงานของทีมงานของพ่อใหญ่ดำครับ เจ้าโคโมสุครับขุดสระ ไปพร้อมครับ โดยป๋าหวังครับ เจ้าฝีมือในการขุดครับ ขุดลึกอยู่ครับ 3 เมตร ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ครับ ตัวเล็ก แต่ทำได้ครับ เอา เป็นสระสวยๆครับขุดเอาดินแล้วครับนั่นตัวนั้นก็แต่งสระขอบสระให้เพิ่น แต่ยังบ่ทันได้แต่งครับ เพราะว่ามือมันสั่นบ่ได้แต่งไปพร้อมเดี๋ยวรถไถมาแต่งเอาครับ มาเบิ่งเจ้า โคโมสุฉีดเอ็ดครับ ใส่มือใหญ่เด้อครับ แต่นิ่งครับ นี่ ขึ้นอยู่นำผู้ขับนำเด้อครับ มือใหญ่ๆจั่งซี้บางที ผู้ตักบ่เก่งนะครับ รถกล้วยเด้อครับ เพราะว่าลองให้หลายคนเคยก็ขับลองเบิ่งแล้วครับ สู้ป๋าหวังบ่ได้ป๋าหวังนิ่มครับ ใส่เต็ม บรรยากาศ ลุยงานของทีมงานพ่อใหญ่ดำพี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ใจสู้ครับ ใส่รถน้อยก็สบายว่าหนึ่งครับ สบายสบายครับเฮาก็ หากินตามที่เฮามีครับ นี่ หามื้อละ60-70เที่ยวพอครับ สบายสบาย ค่าเที่ยวก็ได้หลายกว่าหมู่ครับบางเที่ย เนาะ เพราะว่ารถดำนี่ ก็รู้สึกว่าก็จ่ายสูงอยู่ดอกครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ มีนายหน้าเว้าซะง่ายๆครับ เจ้าของเพิ่นทักไปเอา พี่น้องเราผู้อยากได้ดินก็ทักมาครับ ทักมาเลยครับ ผมจะจัดให้พี่น้องเราอย่าง ถูกใจครับ นี่ งานนี้ก็อยู่ประมาณ200เที่ยว ตักหลายเที่ยวครับ อยู่ประมาณ11ตักครับ ตักหลายเที่ยว ทำใจครับอยู่กับรถน้อย โอ้ ฟ้าใบ <laughs> โอ้ชีวิตโหดๆลุยๆครับ ถ้าได้ทำงานเนี่ยสำบายใจหลายฟ้าใบครับ เอาให้พี่น้องเราได้เบิ่งยาวแหน่ครับ บรรยากาศค่อยค่ำแลงลงมาแล้วครับ เว็นก็แลงลงมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ครับ คนอาชีพอยู่ทุ่งนาครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเบิ่งเอาครับ รอบๆ เนี่ย ชีวิตของรถดำครับ บ่เคยได้นอนบ้านหรอกครับ นอนอยู่ทุ่งกับรถอยู่ นอนเป็นหมู่กัน ขอบคุณหลายๆ พี่น้องผู้เป็นกำลังใจและคอยติดตามครับ คอยกดไลค์กดแชร์ คอยกดติดตาม ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาเป็นอย่างสูงนะครับ ขอพี่น้องเฮาได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านครับผม สวัสดีครับ